ดูรหัสผ่าน wifi มือถือง่ายๆ หากทำตามนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนดูรหัสผ่าน wifi ในการดูรหัสผ่าน wifi เนี่ยทุกคนจำเป็นต้องมีแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็คือ wifi Password แอปพลิเคชันตัวนี้น้ำจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสำหรับใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดเนาะ อันดับแรกนะคะ พอเราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วให้เรากดเข้าแอปได้เลย รอสักครู่ พอเรากดเข้ามานะคะ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาให้เรากดข้ามค่ะ มุมบนขวามือ ให้ทุกคนปัดค่ะ ปัดไปซ้ายมือของเรา กดกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน รอสักครู่นะคะ ทีนี้เราก็จะเห็น Wi-Fi ต่างๆเลย ให้เรากดเข้าไปค่ะ Wi-Fi ไหนก็ได้เรากดเข้าไปสิ จะเป็นการกู้คืนรหัสผ่าน Wi-Fi นะคะ ทุกคนถ้าเราเลือกรหัสผ่าน Wi-Fi ตัวไหนเราก็จะเห็นรหัสของตัวนั้นสมมติว่าน้ำจะกู้คืนรหัสผ่าน Wi-Fi ตัวนี้ แตะแล้วก็กดโอเค รอสักครู่นะคะ เขาจะกู้คืนรหัสผ่าน Wi-Fi ให้เรา กู้คืน พอมันเด้งกู้คืนรหัสผ่านไม่สำเร็จนะคะ ให้ท่านผู้ชมเปิด Wi-Fi ของเราแล้วก็เข้าไปที่ตัวที่เรากู้คืนรหัสผ่านเมื่อครู่แล้วนี่ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เขาใส่ค่ะ ทีนี้เราก็กดคำว่าคัดลอกรหัสผ่านไปยังคลิปบอร์ด แค่นี้นะคะ เราก็เป็นการคัดลอกรหัสผ่านที่เรากู้เมื่อสักครู่แล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่พอครบ 100% แล้วเนี่ย ทางแอปก็จะให้เราเนี่ยดูรหัสผ่านนะคะ เหมือนกับตัวนี้ก็คือกดแสดงรหัสผ่านได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ